นิยายเรื่องสั้นเรื่อง ป้าหมอนกับหนุ่มสวนปาล์ม กลางแดดร้อนระอุของภาคใต้ สวนปาล์มน้ำมันของป้าหมอนทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา ลมอุ่นพัดโชยมาพร้อมกับกลิ่นดินชื้น ป้าหมอนเจ้าของสวนวัยห้าสิบกว่าปี ยืนเท้าสะเอวอยู่ริมเรือน ริมโรงเรือน มองดูคนงานหนุ่มที่กำลังแบกทะลายปาล์มขึ้นรถบรรทุก เหงื่อไหลซึมตามซอกคอแก่งของพวกเขา ในตาของป้าหมอนเป็นประกายบางอย่างที่เจ้าตัวเองก็ไม่แน่ใจ เฮ้ย ไอ้ชัย แบกระวังหน่อยสิวะ เดี๋ยวก็เจ็บหลังกันพอดี ป้าหมอนตะโกนลั่น ตามนิสัยจู้จี้ขี้บ่นที่คนงานรู้กันดี ชัยหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ผิวเข้ม คมเข้มตามแบบฉบับชายใต้ หันมายิ้มขำ ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ผมไหว เขากระชับทลายปาล์มแน่นขึ้นก่อนจะโยนขึ้นรถได้อย่างง่ายดาย ราวกับไม่ใช่ของหนักเลย ป้าหมอนเค้นเสียง หึ เดี๋ยวเถอะ เจ็บหลังขึ้นมาใครจะดูแล ฉันไม่เลี้ยงคนป่วยนะเว้ย ชัยหัวเราะร่า ถ้าผมเจ็บหลังป้าจะช่วยนวดให้ไหมล่ะ ป้าหมอนชะงักไปวูบหนึ่ง ใบหน้าที่เคยตึงเครียดร้อนผ่าวขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ใครๆ ก็รู้ว่าเธอไม่ต้อง ใครๆ ก็รู้ว่าเธอไม่เคยแตะต้องผู้ชายคนไหนมาก่อน ขนาดคนแก่รุ่นเดียวกันมาจีบยังไม่เคยแลกลับไปมอง แต่ทำไมพอเป็นไอ้ชัยแล้วเธอถึงรู้สึกแปลกๆ ฝันไปเถอะ เอ็งมันหนุ่มแน่นให้สาวๆ ไปนวดให้โน่น ป้าหมอนสะบัดหน้าเดินไปอีกทาง พยายามเก็บซ่อนความวูบวาบไว้ในใจ แต่ดูเหมือนไอ้ชัยจะไม่คิดปล่อยให้ป้าหมอนหนีง่ายๆทุกวัน เขาจะหาเรื่องมาใกล้ชิด หลอกแกล้งยกของหนักให้เธอดู บางครั้งก็ทำเป็นเจ็บกล้ามเนื้อเพื่อให้เธอช่วยจับดู จนหัวใจของป้าหมอนเริ่มเต้นผิดจังหวะไปเสียแล้ว ในคืนหนึ่งฝนตกหนักจนกระท่อมพัก ฝนตกหนักจนกระท่อมพักคนงานรั่ว ชัยเปียกปอนจนตัวสั่น หนุ่มใต้คมเข้มเดินฝ่าฝนไปยังเรือนใหญ่ของป้าหมอน ตะโกนเรียกอยู่หน้าประตู ป้าหมอน ป้าอยู่ไหม ผมเปียกไปหมดแล้ว ขอที่พักหน่อยเถอะ ป้าหมอนเดินออกมาด้วยท่าทางงุนงงก่อนจะเบิกตากว้างเมื่อเห็นร่างสูงโปร่งของชัยที่เสื้อแนบลู่ไปกับกล้ามเนื้อแน่นหนา หยาดฝนไหล หยาดฝนไหลซึมตามไหล่ผมลงมาแตะกรอบหน้าเข้ม เข้ามาก่อนสิวะ เดี๋ยวก็เป็นหวัดตายหรอก ป้าหมอนพูดพลางดึงแขนหนุ่มเข้ามาในบ้าน หยิบผ้าขนหนูโยนให้ ชัยรับมาพันตัวก่อนจะเงยหน้ามามองป้าหมอนด้วยสายตาที่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ขอบคุณครับป้า ป้าใจดีกับผมกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย ป้าหมอนกรอกตา อย่ามาปากหวาน เอ็งน่ะ พรุ่งนี้อย่าป่วยให้ฉันต้องดูแลก็พอ แต่ชัยกลับยิ้มมุมปากเดินเข้าไปใกล้กว่าเดิม พร้อมกับเอ่ยเบาๆ ถ้าผมป่วยจริงๆ ป้าจะดูแลผมไหม ป้าหมอนใจสั่น ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเธอเธอถึงรู้สึกถึงความความอ่อนหวานบางอย่างที่ไม่เคยมีในชีวิตมาก่อน คืนฝนพรำนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเธอไปตลอดกาล คืนฝนตกผ่านไป เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับไอแดดอุ่นที่ค่อยๆไล่ความชื้นจากค่ำคืนก่อน ป้าหมอนตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ เตรียมตัวเดินตรวจงานในสวน แต่ใจกลับกังวลเรื่องที่ชัยเปียกฝนเมื่อคืน พอเดินไปถึงกระท่อมพักคนงาน เธอเห็นชัยกำลังง่วนอยู่กับการขนปุ๋ยไปใส่ต้นปาล์ม เสื้อเชิ้ตแขนยาวถลกขึ้นถึงข้อศอก เผยให้เห็นแขนล่ำสันที่เคลื่อนไหวไปตามแรงแบกปุ๋ย เฮ้ย ไอ้ชัย เอ็งไม่เป็นไข้เหรอ เมื่อคืนเปียกฝนขนาดนั้น หมอนร้องถามด้วยน้ำเสียงดุปนห่วง ชัยเงยหน้าขึ้นมาจากงาน ยิ้มกว้าง ไม่เป็นไรหรอกป้า ร่างกายของผมแข็งแรงจะตาย ป้าอย่าห่วงเลย ป้าหมอนถอนหายใจเบาๆ แต่ก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ ตั้งแต่รู้จักชัยมา เขาดูเป็นหนุ่มอารมณ์ดี แต่มีอะไรบางอย่างในแววตา วันนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ พักก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันเอาข้าวเช้ามาให้ ป้าหมอนพูดแล้วรีบเดินกลับบ้าน ชัยมองตามแผ่นหลังของหญิงวัยกลางคนที่เดินห่างออกไป แววตาของเขามีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แฝงอยู่ เขารู้ว่าป้าหมอนกำลังสับสน และเขาเองก็กำลังสนุกกับการที่ทำให้เธอหวั่นไหว บ่ายวันนั้นป้าหมอนกำลังนั่งตรวจบัญชีอยู่ใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นชัยเดินเข้ามาพร้อมกับกระสอบข้าวเปลือกวางลงอย่างแรงจนฝุ่นคลุ้ง ป้า เย็นนี้ว่างไหม ว่าจะชวนไปตลาดในเมือง ไปเดินเล่นกันหน่อย เขาพูดหน้าตาเฉยราวกับเป็นเรื่องปกติ ป้าหมอนเงยหน้าขึ้นขมวดคิ้ว ฉันจะไปทำไม เอ็งก็ไปคนเดียวสิ แต่ผมอยากให้ป้าไปด้วย ชัยโน้มตัวเข้ามาใกล้กระซิบเสียงเบา อยู่แต่ในสวนทุกวันมันน่าเบื่อนะป้า ไปเปิดหูเปิดตาหน่อยเถอะ ผมจะเลี้ยงขนมป้าเอง หัวใจป้าหมอนเต้นแปลกๆอีกครั้ง ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเขาอายุน้อยกว่าตั้งหลายปี แต่คำพูดแบบนี้มันชวนให้เธอคิดมากเกินไปแล้ว เธอควรไปดีไหม หรือควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเสียก่อน ป้าหมอนนั่งคิดทั้งวัน สุดท้ายพอถึงเวลาเย็น เธอก็ตัดสินใจเดินออกไปหาชัยที่ลานหน้าบ้าน หนุ่มใต้คมเข้มยืนรออยู่ ในมือมีหมวกใบหนึ่งที่ดูเหมือนจะเตรียมไว้ให้เธอ ไปกันเถอะป้า ชัยพูดยิ้มๆพลางยื่นหมวกให้ ป้าหมอนรับมาอย่างลังเล แต่ก็สวมมันลงไปก่อนจะเดินขึ้นรถไปกับเขา ทั้งคู่มุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดในเมือง บรรยากาศยามเย็นเต็มไปด้วยเสียงเพลงจากลำโพงร้านค้าและกลิ่นอาหารหอมกรุ่นที่ลอยมาจากซุ้มต่างๆ อยากกินอะไรป้า เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ชัยเอ่ยพลางมองสำรวจร้านอาหารข้างทาง ฉันกินอะไรง่ายๆก็พอ ไม่ต้องเลี้ยงฉันหรอก เอ็งเก็บเงินไว้เถอะ ป้าหมอนพูดพลางเหลือบมองไก่ทอดที่กำลังถูกยกขึ้นจากกระทะทองเหลือง ชัยหัวเราะ โถ ป้า ออกมาทั้งทีต้องเต็มที่ ผมอยากให้ป้าสนุก หลังจากได้อาหารที่ถูกใจ ทั้งสองเลือกนั่งใต้ต้นไม้ที่มุมเงียบของตลาด ป้าหมอนกัดไก่ ป้าหมอนกัดไก่ทอดคำโต ขณะที่ชัยแอบมองเธออยู่ ป้าเคยแต่งงานไหม เขาถามขึ้นมาลอยๆ ป้าหมอนชะงักก่อนจะกลืนอาหารลงคออย่างช้าๆ ไม่เคย ชีวิตฉันยุ่งกับสวนปาล์มมาตลอด ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้หรอก ชัยยิ้มมุมปาก งั้นก็ดี ผมจะได้มีโอกาสบ้าง หันควับไปมองหนุ่มข้างตัว ชัยยกยิ้มเจ้าเล่ห์ ดวงตาคมเข้มสะท้อนแสงไฟในตลาดนัดอย่างมีเสน่ห์ หัวใจของป้าหมอนเต้นรัวโดยไม่รู้ตัว ทำไมเด็กหนุ่มตรงหน้าถึงทำให้เธอหวั่นไหวขนาดนี้ หลังจากเดินตลาดเสร็จ ชัยไม่ปล่อยให้ป้าหมอนกลับบ้านง่ายๆ เขาพาเธอไปเดินโรงหนังเก่าในตัวเมือง ตั๋วหนังสองใบถูกซื้อมาโดยไม่ถามความเห็นของเธอมากนัก เอ็งพาฉันมาดูหนังเนี่ยนะ ฉันไม่ได้เข้าโรงหนังมาตั้งกี่สิบปีแล้วน่ะ ป้าหมอนพูดพลางเหลือบมองป้ายหนังเรื่องใหม่ที่ไม่คุ้นเคยสักนิด ก็ป้า ก็นั่นแหละป้า ถึงต้องพามาเปิดหูเปิดตาไง ชัยหัวเราะก่อนจะพาเธอเข้าไปเลือกที่นั่งด้านในสุดของแถวหลัง ไฟในโรงค่อยๆหรี่ลง ภาพยนตร์เริ่มฉายเป็นเรื่องรักโรแมนติกผสมดราม่า ชัยจ้องจอด้วยสายตาจริงจัง ขณะขณะที่ป้าหมอนนั่งกอดอกอย่างไม่คุ้นชินนักกับบรรยากาศแบบนี้ ฉากพระเอกสารภาพรักกับนางเอกใต้สายฝนทำให้ในโรงเงียบกริบ จังหวะนั้นเองชัยรู้สึกถึงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงขึ้นอย่างน่าประหลาด เขาเหลือบตามองป้าหมอนที่นั่งนิ่ง สายตาของเธอดูจริงจังอย่างไม่คาดคิด ป้าเคยมีใครสารภาพรักแบบนี้ไหม ชัยกระซิบเสียงเบา ป้าหมอนชะงักหันมามอง หันมามองด้วยคิ้วขมวด ถามอะไรของเอ็ง ดูหนังไปเถอะ ชัยแอบยิ้มก่อนจะละสายตากลับไปที่จอหนัง แต่หัวใจเขากลับไม่ได้สงบลงเลย หลังหนังจบ ชัยยังคงดูเหมือนอยู่ในภวังค์ของเรื่องราว เขาหันมามองป้าหมอนเป็นระยะ ราวกับพยายามหาคำตอบบางอย่างจากเธอ หนังมันก็แค่หนัง ไม่ต้องอินขนาดนั้นหรอกนา ป้าหมอนพูดขณะเดินออกจากโรง แต่ใจของตัวเองกลับเต้นแรงเพราะสายตาของชัยที่ดูไม่เหมือนเดิม ชัยหัวเราะเบาๆ ป้าว่าเหรอ แต่ผมว่ามันก็มีอะไรที่จริงอยู่ในนั้นนะ บางอย่างที่เราละเลยไปนานแล้ว ระหว่างทางกลับบ้าน แทนที่ชัยจะขับรถตรงกลับสวน เขากลับเลี้ยวเข้าไปในตัวเมืองและจอดรถอยู่หน้าม่านรูด และจอดรถอยู่หน้าม่านรูดเล็กๆที่ซ่อนอยู่ ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยลับ เอ็งพาฉันมาที่นี่ทำไม ป้าหมอนตวัดเสียงถาม แต่หัวใจเต้นโครมครามไม่เป็นจังหวะ ชายหันมามองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ป้าเอง ป้าเองไม่รู้เลยเหรอว่าความรู้สึกที่มันติดอยู่ในใจของเรามันคืออะไร ป้าหมอนนิ่งอึ้ง รู้ตัวดีว่าตัวเองเริ่มมีใจให้ชัย แต่เธอก็ไม่กล้ายอมรับมันง่ายๆ กลับเถอะชัย ที่นี่มันไม่เหมาะ ฉันมันแก่แล้ว เอ็งยังมีอนาคต ยังไม่ทันพูดจบ ชัยก็จับมือเธอแน่น ดึงเข้าไปใกล้ ดึงเข้าไปใกล้ กระซิบเสียงต่ำที่ข้างหู ป้า ผมไม่ได้มองป้าแบบนั้น ผมรู้ว่าป้าเองก็รู้สึก ป้าหมอนหลับตาลงชั่วครู่ ความรู้สึกที่เธอกดเอาไว้พังทลายลง เธอเผลอปล่อยให้ชัยพาเข้าไปในห้องอย่างไม่ทันตั้งตัว แสงไฟในห้องสลัวลง บรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา ป้าหมอนนั่งนิ่งอยู่บนเตียง รู้สึกได้ถึงไออุ่นจากร่างหนุ่มที่อยู่ข้างๆ ชัยทอดตัวเอนลงข้างเธอ ลมหายใจของเขายังคงแรงและหนัก แต่แฝงไปด้วยความพอใจ ป้า ป้ารู้สึกยังไง ชัยกระซิบถาม พร้อมกับลูบหลังมือของเธอเบาๆ ป้าหมอนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจยาว ไม่รู้สิ แต่ฉันรู้สึกเบาตัวแปลกๆ เหมือนไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ชัยยิ้มกว้างขึ้น ผมดีใจนะป้า ผมอยากให้ป้ารู้ว่าผมไม่ได้เล่นๆกับความรู้สึกนี้ ผมอยากดูแลป้าไปนานๆ ป้าหมอนหันไปมองเขา ดวงตาของชัยจริงจังและแน่วแน่จนเธออดไม่ได้ที่จะยิ้มบางๆ เอ็งพูดอะไรไม่คิดเลยนะ แต่ฉันก็ไม่ได้รังเกียจอะไร ชัยยกมือขึ้นมากุมมือเธอแน่น งั้นป้าก็ตกลงเป็นเมียของผมแล้วนะ น้ำเสียงของเขามีแววหยอกเย้าแต่แฝงไปด้วยความจริงใจ ป้าหมอนเม้มปากเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเบาๆ อย่างยอมจำนนต่อหัวใจของตัวเอง ความรู้สึกที่ถูกซ่อนเก็บ ความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานพัน ความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานาน ผันหลุดพ้นออกมาในที่สุด คืนนี้พวกเขาไม่ใช่แค่เจ้านายกับลูกน้องอีกต่อไปแล้ว รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ป้าหมอนลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้า รู้สึกได้ถึงไออุ่นที่โอบล้อมเธออยู่ แขนของชัยยังคงกอดร่างเธอไว้แน่น เหมือนไม่อยากปล่อยให้ไปไหน ตื่นแล้วเหรอป้า ชัยกระซิบข้างหู เสียงของเขาทุ้มแหบ แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ป้าหมอนหันไปสบตาเขาพลางยิ้มบางๆ ยังไม่อยากตื่นเลย เอ็งกอดฉันแน่นเกินไปหรือเปล่า ชัยหัวเราะเบาๆ แล้วกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น แน่นก็ช่างมันเถอะ ผมไม่อยากปล่อยป้าไปไหนแล้ว ป้าหมอนหน้าแดง ยกมือขึ้นมาตบแขนเขาเบาๆ เอ็งนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้ ชายจับมือเธอมากุมไว้ ป้าหมอน ผมไม่ได้มองป้าเป็นแค่เจ้าของสวนหรือผู้หญิงที่แก่กว่าผมหรอกนะ ผมรักป้า รักแบบที่ผู้ชายรักผู้หญิงจริงๆ และผมจะดูแลป้าไปจนแก่เฒ่า ป้าหมอนน้ำตาคลอ เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครมาพูดกับเธอแบบนี้ ยิ่งเป็นชัยคนที่เธอเคยคิดว่าเป็นแค่ลูกน้องหนุ่ม ก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเต็มตื้น ฉันรักเอ็งนะชัย ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักมันไม่จำกัดอายุเลยจริงๆ ชัยยิ้มกว้างก่อนจะก้มลงจูบหน้าผากของเธอเบาๆ งั้นจากนี้ไปป้าไม่ต้องเรียกตัวเองว่าป้าอีกแล้ว เพราะป้าเป็นเมียของชัย ก็ต้องเรียกตัวเองว่าพี่ เข้าใจไหม ป้าหมอนหัวเราะอย่างมีความสุข อ้อมแขนของชัยแน่นหนาและอบอุ่นราวกับเป็นที่พักพิงสุดท้ายของเธอ ชีวิตที่เงียบเหงาได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักและความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน